เดี๋ยวเรามาดูรถกันเลยครับ เป็นเวฟนะครับ ก็ไปลุยตมมานิดหน่อย ท่อก็จะเป็นท่อเจาะนะครับ ไม่ท่อเจาะก็ท่อผ่า พี่ซื้อมานะ แต่มันเป็นท่อผ่า แล้วพี่เอามาเจาะต่อเออ ก็ไม่รู้ทำไม นะ ก็ ยังข้างนู้นก็คาบอกคาบู นะ ก็อะไรเนี่ย แต่งไปหอกไปแฮนมั้ง เดี๋ยวเรา จะให้ฟังเสียงกันครับ เออชักสาม นะ เดี๋ยวเราฟังให้ฟังเสียงกัน ผมอยู่ที่จังหวัดนครพนม บ้านเลขที่ไม่บอกไม่รู้
ประตูในเด้อบอลเด้อ
ครับ ยังไม่มีเครื่องวัด เบรกก็ ว่าจะเปลี่ยนอยู่ เห็นป่ะที่มันเป็นสีทองทอง นะ อยู่ข้างในตัวรถ ตัวรถก็ไม่มีอะไรเบรกก็อย่างนี้นะ ยังไม่ใส่เบรก เดี๋ยวเรามาฟังเสียงรถกันนะครับ สีเขียวแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ขอจบไปก่อน สวัสดีครับ ยู